สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก่อนนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ เริ่มต้นกันที่ นี่คือ 4 ประเด็นหลังเกมนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยถล่มลีดส์ยูไนเต็ดนัดเปิดซีซั่นซานโชนะครับได้ลงประเดิมสนามด้วยในเกมนี้ ประเด็นที่ 1 ครับ เกมที่ดีที่สุดของพอล ป็อกบาครับกับแมนยูนับตั้งแต่ที่ย้ายมาด้วยค่าตัวระดับสถิติโลกเมื่อปี 2016 พอล ป็อกบานะครับมีเกมที่เล่นได้อย่างโดดเด่น ชนิดที่เรียกได้ว่านับแมตช์ได้เลยนะฮะแต่เกมกับลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยเพิ่งผ่านพ้นไปมันสุดยอดมากๆ นี่คือป็อกบาร่างทีมชาติฝรั่งเศส ทั้งวิสัยทัศน์ การจ่ายบอล การเดินเกมรุก และแน่นอนว่าการแอสซิสต์ทั้งหมด 4 ครั้งในเกมนี้ มากกว่าจำนวนที่เขาทำได้มาตลอดทั้งฤดูกาลเสียอีกนะฮะ ประเด็นที่ 2 ครับ แม็กเฟสไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ มีการคาดการณ์กันไปต่างๆนานาว่าท้ายสุดแล้วนะครับ คู่หูแม็กเฟสเนี่ยอาจจะแตกวงในฤดูกาลนี้ หลังจากที่เห็นฟอร์มของมาติชแล้วก็ฟานเดอร์บิกในช่วงพรีซีซั่นประกอบกับความพยายามที่มีการปรับแผนการเล่นเป็นระบบ 4-3-3 ที่อาจจะทำให้โซชานะครับจำเป็นต้องเลือกกองกลางตัวรับมาเพียงคนเดียว แต่ทว่ายังพอเข้าใจได้เพราะมาคาร์เรฟฟอร์ดนั้น และก็เอดิสันคาวานี่2ตัวรุกก็ยังไม่พร้อมลงสนามนำซ้ำนะครับราเฟล วารานเนี่ยที่ถูกคาดหวังว่าจะก้าวขึ้นมายกระดับแนวรับของทีมก็เพิ่งเปิดตัวกันก่อนเกมนี้เองนะฮะแต่ท้ายสุดแล้วนะครับโซชาเนี่ยจึงต้องเลือกจับกองกลางตัวรับทั้งสองคนดังกล่าวลงเล่นเป็นตัวจริงคู่กันไปก่อนเพื่อต้องเจอกับสถานการณ์ที่เกินความคาดหมายครับ 3 ครับวารานมาแล้วจ้า วันแล้ววันเล่านะครับที่ผ่านพ้นไปเนี่ยโดยที่ยังไม่มีการเปิดตัวของราเฟล วารานครับอย่างเป็นทางการเสียทีแม้ว่าสื่อหลายสำนักนะครับจะยืนยันตรงกันว่าทุกอย่างเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว 100% ก็ตามทีจนกระทั่งเพียงครึ่งชั่วโมงก่อนเกมกับลีดส์ยูไนเต็ดจะเริ่มต้นขึ้นนะครับโซเชียลมีเดียเนี่ยของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็โพสต์ยืนยันการเซ็นสัญญากับวารานอย่างเป็นทางการและเจ้าตัวนะครับก็เดินลงมาทักทายแฟนๆในโอลด์แทรฟฟอร์ดก่อนที่เสียงนกหวีดนั้นจะดังขึ้นนะครับโอ้โหสุดยอดมากๆนะครับการเปิดตัวที่อลังการสุดๆ 4 ครับบูโน่ก็คือบูโน่ครับ บูโน่กลับมาแล้วนะครับกับการอัดอั้นในศึกยูโรและก็การจัดแจงซัดประตูตั้งแต่ก่อนเกมพรีซีซั่นกับเอเวอร์ตันในทันทีแล้วก็ยิ่งเฉียบคมกว่าเดิมเข้าไปอีกนะครับในเกมนี้ด้วยการจัดแฮตทริกแรกในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่เกมแรกของฤดูกาลใหม่ด้วย สำหรับข่าวต่อมาครับโซชาปลื้มป็อกบาชี้เหตุผลที่เล่นท็อปฟอร์มจัด4แอสซิสต์ ทำดีต้องชมกันหน่อยนะฮะโซชาก็ชี้สาเหตุที่พอล ป็อกบานะครับสามารถทำผลงานสุดยอดในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยประเดิมสนามในพรีเมียร์ลีกซีซั่นใหม่ด้วยการจัดถล่มไปถึง 5-1 นะครับในการพบกับลีดโซชานะครับได้ยกย่องฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของพอล ป็อกบากองกลางทีมชาติฝรั่งเศสในเกมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดฤดูกาลใหม่หลังจากที่เปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับเอาชนะลีดยูไนเต็ดอย่างขาดลอยนะฮะป็อกบาเนี่ยซึ่งก็ช่วงนี้นะครับมีข่าวออกมาเรื่อยๆนะครับเกี่ยวการย้ายทีมเพราะว่าเจ้าตัวนั้นเนี่ยยังไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่เล่นได้อย่างโดดเด่นสุดๆนะฮะฝีมือสุดๆโอ้โหมีความเป็นมืออาชีพมากๆนะฮะ แล้วก็ทำไปได้มากถึง4แอสซิสต์นะครับโดยโซชาเนี่ยเชื่อว่าสาเหตุที่แข้งน้ำหอมระเบิดฟอร์มการเล่นเพราะเล่นได้อย่างอิสระและตนเนี่ยก็บอกให้ลงไปเล่นสนุกกับการเล่นในสนามโซชายังเผยหลังเกมว่าผมมีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมกับพอล ป็อกบามาตลอดเวลาตั้งแต่ที่เขายังเป็นเด็กแล้วข้อความที่ผมบอกเขาในวันนี้ลงเล่นให้สนุกกับตัวคุณเองเขาเล่นได้ 45 นาทีแรกในเกมอุ่นเครื่องพรีซีซั่นกับเอเวอร์ตันซึ่งเขายังไม่อยู่ในฟอร์มที่สุดยอดอย่างไรก็ตามครับวันนี้เราได้เห็นเขาเล่นได้อย่างมีอิสระอยากไปตรงไหนก็ได้ไปนะครับเราต้องการให้เขาเนี่ยได้เล่นกับบอลนักเตะชั้นยอดทุกคนเนี่ยอยากให้พวกเขามีความเชื่อมั่นในตัวเองความมั่นใจของพวกเรานะครับพอล ป็อกบาเองนะครับเป็นหนึ่งในนักเตะที่สามารถสร้างบางสิ่งบางอย่างที่ไม่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็ทำให้เกิดขึ้นได้นะครับมหัศจรรย์สุดๆเขาดูแข็งแกร่งมากๆและผมก็ประทับใจกับสภาพความฟิตของเขานั่นเป็นสัญญาณที่ดีโซชาได้กล่าวชมป็อกบาซึ่งเป็นแข้งพรีเมียร์ลีกคนที่ 7 ที่ทำได้ถึง4แอสซิสต์ในเกมเดียวนะครับสุดยอดจริงๆนะฮะไอ้ป๊อกเกมนี้ สำหรับข่าวต่อมาครับอันนี้เป็นเรื่องราวของแฟนบอลทั้งสองฝั่งนะฮะทั้งฝั่งของแมนยูแล้วก็ลีดยูไนเต็ดนะครับมีการตะลุมบอลกันล่าสุดนะครับแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ลีดยูไนเต็ดเนี่ยยังเกลียดแบบไม่เผาผีกันเงาไม่เหยียบนะฮะดังนั้นเนี่ยเมื่อรัฐบาล คลายล็อกดาวน์นะครับเรื่องของโควิดเนี่ยทำให้กองเชียร์เข้าสนามอีกครั้งหนึ่งได้แล้วก็มีการละเลงกำปั้นกลางท้องถนนนะครับเอาฤกษ์เอาชัยลีดนะครับได้ตกชั้นสู่ลีกรองเมื่อปี 2004 ทำให้ไม่มีโอกาสมาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดเกมลีกเหมือนที่คุ้นเคยโดยแม้จะกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อฤดูกาลก่อนแล้วนะครับเพราะสถานการณ์ของโควิด -19 รุนแรงทำให้เกมการแข่งขันเนี่ยแบบร้างกองเชียร์จนกระทั่งซีซั่นใหม่นี้เนี่ยทาง UK นะครับผ่อนปรนให้แฟนบอลนั้นเนี่ยใช้ชีวิตแบบเต็มที่นะครับในการเชียร์ทีมที่คุณรักแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องมีการโหลดแอปพลิเคชันของ NHS นะครับเพื่อยืนยันว่าฉีดวัคซีนครบ2โดสแล้วก็มีผลการตรวจโควิดนะครับก่อนที่จะแข่งขันเนี่ยนะครับ48 ชั่วโมง ก็สามารถเข้าชมเกมในสนามอีกครั้งได้นะครับงานนี้แฟนบอลของยุงทองนะครับจึงเดินทางมาเชียร์ทีมรักของตัวเองนะครับซึ่งก็ประมาณเกือบพันชีวิตแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งใน 75,000 คนในโรงละครแห่งความฝันแต่ครั้นจะเชียร์แบบสุภาพเรียบร้อยก็เสียชื่อโจทย์เก่านะครับดังนั้นนะครับเมื่อมีแอลกอฮอล์นะครับก็มีการกลายร่างเกิดขึ้นนะครับก็ยกขบวนเนี่ยไปยั่วทางกองเชียร์ของเรดอาร์มี่จนถึงจุดเดือดนะครับจนนำไปสู่การทะเลาะวิวาทกลางเมืองแมนเชสเตอร์ ทั้งสาวหมัดนะครับทั้งยกเก้าอี้มาฟาดนะครับทั้งเคลี้ยงโอ้โหสุดๆนะฮะทั้งเด้ากันนะฮะมีทุกรูปแบบนะฮะเลือดกระสาดตกพื้นบอกตรงนะครับว่าภาพนี้ไม่ค่อยน่าดูนะฮะเลือดเต็มไปหมดเลย แต่ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตนะครับหรือบาดเจ็บจากการทะเลาะวิวาทนี้นะครับเนื่องจากว่ามีคลิปวิดีโอเนี่ยหลังจากที่มีปากมีเสียงกันเสร็จนะครับก็แยกย้ายไปดูบอลกันต่อโอ้โหสุดๆจริงๆนะฮะ สำหรับข่าวต่อมา โรมาโน่ยันหลายทีมสนใจดึงดาวรุ่งแมนยูร่วมทีมแบบยืมตัวครับฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับผู้สื่อข่าวชื่อดังเปิดเผยว่าแมนยูเนี่ยซึ่งได้รับการติดต่อได้หลายทีมเพื่อมีการสอบถามเรื่องของการปล่อยตัวอามัดดิเยโลปีกดาวรุ่งด้วยสัญญายืมตัวในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับตามจากการรายงานของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวครับ ดาวเตะวัย19 ปีครับย้ายมาจากอตาลันตามายังถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาและยังมีโอกาสลงสนามช่วยทีมไปทั้งหมด 7 นัดทำได้ 1 ประตูกับ 1 แอสซิสต์รวมทุกรายการครับเมื่อซีซั่นที่แล้ว อย่างไรก็ตามนะครับการมาถึงของเจดอน ซานโชที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเนี่ยคว้ามาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับด้วยค่าตัว 73 ล้านปอนด์ครับทำให้เจ้าหนูอามัดนี่อาจจะต้องเก็บข้าวเก็บของนะครับเพื่อหาทีมใหม่เพื่อลงเล่นอย่างสม่ำเสมอต่อไป โรมาโน่ครับได้ทวิตข้อความใน Twitter ส่วนตัวครับเกี่ยวกับอนาคตของดาวรุ่งรายนี้ว่ามีความเป็นไปได้นะครับว่าที่เจ้าตัวเนี่ยจะย้ายออกจากทีมด้วยสัญญายืมตัวในช่วงซัมเมอร์โดยมี FC บาเซิลทีมยักษ์ใหญ่ของสวิตเซอร์แลนด์นะครับแล้วก็คริสตัลพาเลซที่ได้สอบถามถึงความเป็นไปได้จากการได้ยืมตัวซีซั่นใหม่ที่ถึงนี้ คนข่าวผู้เชี่ยวชาญคนนี้นะฮะ ซึ่งมีความเชี่ยวชาญ แล้วก็มีความน่าเชื่อถือนะครับในอันดับ tier หนึ่งเรื่องของตลาดการซื้อขายนักเตะเนี่ยยังกล่าวต่ออีกว่า นอกจาก 2 ทีมดังกล่าวแล้วนะครับยังมีทีมจากบุนเดสลีกาแล้วก็ทีมอื่นๆในพรีเมียร์ลีกเนี่ยที่พร้อมยื่นข้อเสนอแต่จนถึงในขณะนี้ยังไม่มีการตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจากนักเตะแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนะครับ สำหรับข่าวต่อไปครับกูรูเชื่อป็อกบาจะพาแมนยูคว้าแชมป์หลังโชว์ฟอร์มเทพเกมถล่มลีดส์ยูไนเต็ด เอ็ดดี้ทาวเซนนะครับกูรูแล้วก็นักจัดรายการชื่อดังมีการยกย่องฟอร์มอันเหนือชั้นของปอล ป็อกบาหลังจากที่เป็นคนทำ4แอสซิสต์ในเกมพรีเมียร์ลีกที่แมนยูนั้นเนี่ยถล่มลีดส์ยูไนเต็ด 5-1 นะครับในแมตช์แรกของคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา จากการรายงานของท็อปสปอร์ตนะครับว่าทีมปีศาจแดงเนี่ยต้องทำศึก สงครามดอกกุหลาบนะครับกับทีมยูงทองในเกมนัดเปิดซีซั่นโดยพวกเขาเนี่ยทำได้ดีเกินคาดด้วยการวิ่งไล่ทีมเยือนนะครับแล้วก็ถล่มอย่างขาดลอยโดยการที่บรูโน่ เฟร์นันเดสเนี่ยสามารถทำแฮตทริกนะฮะได้โอ้โหบอกตรงว่างานนี้ได้ใจแฟนบอลแบบสุดๆนะครับหลังจากที่อดอั้นกันมานานจริงๆฮะ นอกจากบรูโน่ เฟร์นันเดสแล้วนะครับก็มีทั้งเมสันกรีนวูดนะครับแล้วก็เฟสเนี่ยจัดไปค้น1ประตูนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยป็อกบายังโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นในเกมนี้โดยบัญชาเกมในแดนกลางแล้วก็ทำได้4แอสซิสต์ให้เพื่อนร่วมทีมหลังจากเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับเจ้าตัวโดนวิจารณ์เรื่องฟอร์มการเล่นอย่างหนักรวมทั้งมีเรื่องข่าวเรื่องของการย้ายทีมอย่างต่อเนื่องหลังจบเกมนะครับ ทาวเซนเนี่ยได้กล่าวยกย่องฟอร์มมิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสทางผ่านทอล์กสปอร์ตว่า ผมเป็นแฟนพันธุ์แท้ของแข้งรายนี้มาตลอด คุณต้องยอมรับความจริงอยู่อย่างหนึ่งว่าเขาอาจจะทำในสิ่งที่คุณต้องส่ายหน้าแต่เขานี่สามารถฉีกแผงเกมรับได้อย่างเป็นชิ้นๆจากการผ่านบอลที่สุด perfect และมันตรงเข้าสู่เท้าของเพื่อนร่วมทีมอย่างแม่นยำ ป็อกบาสามารถทำสิ่งเหล่านี้ในเกมรุกที่หลายคนฝันถึงผมมองไม่ออกเลยนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเป็นแชมป์ได้อย่างไรหากจับเขานั่งบนร่างสำรองข้างสนาม นี่คือสิ่งที่ทาวเซนได้กล่าวทิ้งท้ายครับ นี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ